ตั้งใจเต็มที่ เสาร์นี้จะกลับมาบ้าน คิดถึงสะเดาพริกหวาน คิดถึงแกงส้มสายบัว คำสั่งพอบอ คลิปนี้ทำนายชะตาราศีมีนประจำเดือนสิงหาคม 2568 ทำนายดวงชะตาราศีมีน เนื้อหาคลิปนี้รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนา แบบราศีได้แก่ผู้เกิดระหว่าง 13 มีนาถึง 12 เมษาส่วนแบบลัคนาหมายถึงผู้เคยดูดวงผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดท่านนั้นสถิตราศีมีน หนังสืองานเขียนของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู1ชุดวันนี้8เล่ม8เรื่องความรู้บ่มเพาะจากการศึกษาค้นคว้าและประสบการณ์การทำงานอย่างยาวนานมีทั้งเรื่องตั้งชื่อฮวงจุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินหาให้ได้ใช้ให้เป็นและธรรมะสอนใจหนาไหมหนังสือเนี่ยเนื้อหาเน้นๆสั่งซื้อเลยครับยกชุด990 บาทแอดไลน์ตรงนี้ถ้าชีวิตไม่มั่นคงไม่มีงานทำหรือทำแล้วแต่เป็นแค่รายวันรอบรรจุตำแหน่งยังไม่ว่างยังไม่มีเดือนนี้ก็จะมีโอกาสได้รับตำแหน่งได้งานมั่นคงรวมถึงถ้าอยากเปลี่ยนงานก็จะมีโอกาสสมหวังครับสำหรับราศีมีนราศีมีนที่เครียดนานแล้วอยากขยายสาขามองหาทำเลเริ่มต้นธุรกิจตระเวนหลายรอบไม่ลงตัวสักทีก็เช่นเดียวกันครับเดือนนี้จะสิ้นสุดความเหน็ดเหนื่อยยันตลอดกระทั่งบ้านช่องห้องหับดูมาหลายหลังหลายโครงการบางที่ก็ถูกใจแต่กู้ไม่ผ่าน บางโครงการน้องเซลก็ช่วยเต็มที่บ้านใหญ่แต่อยู่ลึกรู้สึกไม่ชอบหรือ แฟนเราชอบเราไม่ชอบยังไม่ลงตัวว่างั้น ก็จะมีโอกาสเจอที่ใช่ ราศีมีนที่มีปัญหาการเงินเป็นหนี้เป็นสินไม่ว่าจะเป็นการนำเงินมาใช้อะไรก็ตามตอนแรกๆเนี่ยชำระดอกจ่ายเงินต้นตรงตลอดเวลา มาเมษาพฤษภาเป็นต้นมานี่แหละจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง สุดท้ายไม่มีเงินครับหลบหน้าหลบตาหรือเจรจาไปต่อรองก็ต้องยอมรับสภาพหนี้ดอกทบต้นต้นทบดอก หนี้สินท่วมหัว เดือนนี้ครับแม้บ้านเมืองเราเศรษฐกิจจะย่ำแย่น้ำท่วมส้วมเต็มพื้นผ่านการสู้รบไทยกัมพูชามองสภาพแล้วคนราศีมีนอย่างเราไม่น่าจะรอดไม่น่าจะมีเงินใช้หนี้แต่ดวงดาวไม่เคยโกหกนับตั้งแต่เดือนนี้ราศีมีนจะเจองานช่องทางทำเงินสร้างรายได้ที่จะทำให้มีเงินมาชดใช้หนี้สินเขาความหมายตรงนี้ฟังดีๆนะไม่ได้หมายถึงว่าท่านจะมีเงินก้อนใหญ่มาใช้หนี้สินหมดนะเป็นหนี้ธนาคารรวมๆแล้ว 10-20 ล้านเดือนเดียวหามาได้อาจจะไม่ใช่ละเพียงแต่เดือนนี้เป็นจุดตั้งต้นที่จะทำให้ท่านหมดหนี้ไม่ต้องหลบในบ้านแล้วบอกผัวบอกพี่ว่าตอนคนแปลกหน้าเนี่ยมาหาที่บ้านเฮ้ยบอกนะว่าฉันไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนแล้วก็ติดต่อไม่ได้ไม่ต้องไปทำแบบนั้นอีกแล้วเหตุผลทั้งหมดเกิดจากดวงดาวสำคัญ 3.3 ตำแหน่งผมจะไล่เลียงให้ฟังเริ่มแรกนะครับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินมาเล็งตำแหน่งเกิดเดือนที่แล้วเนี่ยตลอดทั้งเดือนเลยดาวดวงเนี้ยคือดาวอังคารเนี่ยไปสถิตเรือนอริเงินก็เป็นศัตรูเงินเป็นปัญหาทันทีที่เข้ากระเป๋าราศีมีนปุ๊บต้องใช้ไปให้เร็วที่สุดไม่ใช่ว่าอยากใช้นะแต่เป็นอริไงเก็บไว้ในกระเป๋ารู้สึกรุ่มร้อนหรือกลับกันครับเงินเห็นราศีมีนเป็นอริเป็นศัตรูเงินเลยไม่แวะมาหาอันนี้คือเดือนก่อนกรกฎานะครับ เดือนนี้เงินมาเล็งนั่นหมายความว่าราศีมีนมองเห็นเงินเห็นช่องทางเห็นโอกาสที่จะคว้ามาแล้ว แล้วระหว่างที่ดาวเจ้าเรือนการเงินเล็งอยู่นั้นก็มีดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะซึ่งหมายถึงโชคลาภและโอกาสกุมลัคนาท่านอยู่เท่ากับดาวอังคารเล็งดาวเสาร์เนี่ยดาวอังคารดาวเสาร์โหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ดาวอุบัติเหตุแต่ดาวทั้งสองดวงนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนราภะและเจ้าเรือนกดุมภะอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆแต่ก่อเกิดปรากฏการณ์สร้างสิ่งดีๆทำให้ราศีมีนเจอช่องทางโอกาสสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองจุดที่2นำเรียนครับว่าประสบการณ์การทำงานจากการศึกษาวิเคราะห์ประกอบกับการติดตามความเคลื่อนไหวและตั้งสมมติฐานติดต่อกันมาหลายปีนั้นผมเลยกำหนดให้พระเกศหมายเลข9เป็นเจ้าเรือนราศีมีนเป็นเกษตรในราศีมีนแล้วถอดดาวพฤหัสออกจากราศีมีนให้ไปเป็นเกษตรราศีธนูอย่างเดียวตลอดเดือนนี้พระเกศสถิตเรือนพันธุเกาะกลุ่มร่วมกับดาวพฤหัสอิทธิพลดาวคู่นี้ทำให้ราศีมีนที่ไม่มีงานทำก็จะได้งานอยากขยายสาขามองหาที่ทำกินมองหาที่ทำธุรกิจรวมถึงมองหาบ้านก็จะได้สิ่งนั้นตามความหมายเรือนพันธุที่แปลว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือชีวิตอันมั่นคงและเฉพาะส่วนนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทันทีตามอิทธิพลของดาวทั้งคู่จุดสุดท้ายอันนี้สำคัญที่สุดนั่นคือ วันที่ 23 สิงหาคม ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะที่กุมตำแหน่งเกิด เคลื่อนที่ช้าลง กระทั่งส่งผลให้ถอยหลังข้ามราศีกลับเข้าไปในเรือนวินาศหรือหลังลัคนาราศีมีนอีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาครับการกุมเรือนเกิดของดาวดวงนี้ส่งผลทั้งดีและตรงกันข้าม ความเป็นดาวเสาร์เนี่ยทำให้ราศีมีนเครียดง่าย วิตกกังวลเจอเรื่องสูญเสีย มีความโดดเดี่ยวอ้างว้าง และรู้สึกเหมือนไม่มีใครรัก ไม่มีใครเข้าใจ ทั้งยังจะทำให้มีเรื่องที่แก้ไม่ตก หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหนี้สิน ส่วนข้อดีของดาวเสาร์ที่กุมลัคนาราศีมีนนั่นคือ ความเป็นดาวเจ้าเรือนราภะทำให้ได้โชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ เดินเล่นๆแถวบ้าน คนถามคุณครับคุณครับ รู้จักใครบ้านนี้ไหม พอดีจะมาซื้อหาเจ้าของไม่เจอไม่ใช่บ้านท่านนะเป็นบ้านของเพื่อนบ้าน ท่านก็ไปวิ่งตามหาเจ้าของจนเขาซื้อขายกันจบสิ้นสำเร็จ หลังจากนั้นเจ้าของบ้านก็มาตามหาท่านเอาเงิน 200,000 มาให้บอกเป็นค่านายหน้า ดาวเสาร์นี่แหละ คือตัวการนำโชคลาภก้อนใหญ่ๆมาให้ อาจจะมาช้าแต่ว่ามีมา และถ้ามีก็เป็นเงินก้อนใหญ่ นี่คือข้อดีของดาวเสาร์ที่กุมตำแหน่งเกิดอยู่ พอดาวเสาร์ย้ายข้ามราศีเข้าเรือนวินาศก็ได้ไปเจอกับพระราหูซึ่งสถิตตำแหน่งนี้ระยะหนึ่งแล้ว ส่งผลให้ปัญหาหนี้สิน อาการเครียด ความวิตกกังวล และความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความรัก ไม่ได้มีคนใส่ใจก็จะหายไปในทันที ดีที่สุดกรณีนี้ คือถ้าราศีมีนมีปัญหาการเงินเป็นหนี้เป็นสิน ดาวเสาร์ย้ายปั๊บจะมองเห็นทางออก ดาวเสาร์พระราหูเจอกัน โหราศาสตร์ถือว่าดาวคู่นี้เป็นดาวใหญ่คู่มิตร อยู่หลังลัคนาแม้จะเป็นเรือนวินาศแต่เพราะเป็นดาวโทษทุกข์ด้วยกันทั้งคู่ สถิตตำแหน่งนี้กลับจะส่งผลดีกลายเป็นดาวใหญ่ทำหน้าที่หนุนดวงทำให้ชีวิตราศีมีนมีความสุขมากกว่าหลายเดือนที่ผ่านมา ความรักครอบครัวครับ ผู้อยู่กินฉันสามีภรรยา คนรักคู่ครองท่าน เดือนนี้ขยันไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา ตื่นทำงานตั้งแต่เช้า แล้วก็ทำอะไรก็เสียงดังโครมครามปิดประตูเบาๆไม่เป็น พูดคุยอะไรมักเผลอขึ้นเสียงกับเราทำให้ท่านไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีสิ่งดีนะ เงินทองรายได้เดือนนี้เขาได้เยอะ แล้วไม่ได้เก็บไว้คนเดียว หยิบยื่นมอบมาให้ท่านอีกอ่ะอย่างนี้ก็น่ารักหน่อย คนโสดราศีมีนครับ คนที่เข้ามาในรอบเดือนนี้ ต้องดูดีๆ อย่าทำตัวใกล้ชิดเร็วเกินไป เพราะท่านจะเจอคนอารมณ์ร้อนวู่วามทำอะไรต้องให้ได้อย่างใจ แม้แค่ท่านคุยกันยังไม่ทันตอบตกลงจะคบเป็นแฟนหรือเป็นตัวจริงเลยนะ เขาก็แสดงตัวตนแสดงอารมณ์หึงหวงรุนแรงดูแล้วช่างน่ากลัว สุขภาพอุบัติเหตุครับ ราศีมีนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอาการไบโพล่าหรือเป็นคนคิดมากวิตกกังวลถึงขั้นต้องพบหมอพบแพทย์ แล้วเบื่อรำคาญที่ต้องพึ่งยาตลอด เดือนนี้ครับจะเจอทางออกความรู้สึกดีขึ้นร่าเริงแจ่มใสและเริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องกินยาไม่ต้องพึ่งยาฉันก็อยู่ได้ มูลเหตุนั้นเกิดจากอิทธิพลดาวเสาร์เดิมโยกมฤตยูเดือนนี้เคลื่อนไหวย้ายไปหลังลัคนาทำให้ความทุกข์กังวลอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคซึมเศร้าหายไปมองโลกสดใสกว่าเดิมเยอะโชคลาภครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย1 สิงหาคมตรงกับวันศุกร์ขึ้น7ค่ำเดือน9ปีมะเสง ระหว่างประกาศผลรางวัลสำคัญสำคัญ ลัคนาสถิตราศีพิจิกดาวอังคาร3โยกหลังในเรือนลาภะมฤตยูศูนย์เล็งลัคนาเรือนปัตตนิดาวเสาร์7โยกหน้ามฤตยูเรือนปุตตะและดาวอาทิตย์1โยกหลังมฤตยูเรือนสุภะถ้าอยากเสี่ยงโชค หมายเลขนำโชคอยู่ที่ทะเบียนบ้านเลขรหัสประจำบ้าน บ้านท่านนะ เฉพาะ3ตัวท้ายหรือ2ตัวท้ายนำหมายเลขนั่นแหละครับไปเสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้ ตอนกลางเดือน16สิงหาคมอันนี้ถือเป็นวันแรงสักหน่อย เพราะเป็นวันเสาร์แรม7ค่ำเดือน9ปีมะเสงเช่นเดียวกันครับระหว่างประกาศผลรางวัลสำคัญสำคัญลัคนายังคงสถิตราศีพิจิกรอบนี้ดวงดาวแวดล้อมหลายดวงครับเริ่มตั้งแต่ดาวอังคาร3ยังคงสถิตเรือนราพะโยกหลังลัคนาดาวจันทร์2เกาะกลุ่มมฤตยูศูนย์ในเรือนปัตตนิและดาวเสาร์7โยกหน้ามฤตยูเรือนปุตตะกับดาวพุธ4เกาะกลุ่มดาวอาทิตย์1โยกหลังมฤตยูเรือนสุภะถ้าอยากเสี่ยงโชคหมายเลขนำโชคไม่ได้ตลกนะครับแต่ว่าหมายเลขนำโชคสำหรับท่านรอบนี้อยู่ที่ยางรถยนต์ฟังไม่ผิดยางรถของท่านจะเป็นรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ตามไปเดินดูครับตรงหมายเลขสัปดาห์และปีที่ผลิตเป็นหมายเลขอะไรนำหมายเลขนั้นไปเสี่ยงโชคครับท่านแนวทางวางแผนชีวิตและทำบุญเสริมชะตา2สิ่งที่จะได้ในรอบเดือนนี้นั่นคือชีวิตมั่นคงขึ้นมองเห็นอนาคตและความทุกข์ความกังวลไม่ว่าเรื่องอะไรจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีถ้าจะทำธุรกิจติดต่อเจรจาการค้าซื้อขายสินค้าหรือต้องการคนช่วยงานมาเป็นลูกจ้างเป็นบริวารสำหรับเดือนนี้ถ้าเลือกได้นะครับเลือกผู้ที่มีชื่อสระไอไม้มาลายนำหน้าเช่นชื่อไก่ชื่อไอไอรินไตรภพไพโรจน์ชัยวัฒน์ไพศาลไประยาประมาณนี้ ชื่อเหล่านี้จะหนุนดวงราศีมีนสำหรับการเริ่มต้นในเดือนนี้ซึ่งไม่ใช่หมายความว่าเดือนหน้าไปเลยออกเฉดหัวออกไม่ใช่นะครับถ้าท่านเลือกเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเป็นคู่ค้าหรือเป็นบริวารเดือนนี้จะอยู่กันยาวๆสร้างบุญสร้างกุศลถวายพระทหารเช้าหรือเพลตามความสะดวกกับล้างหน้าอาบน้ำด้วยน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลน้ำมนต์วัดไหนสำนักไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละครับขอให้เป็นน้ำมนต์โดยแนะนำให้ทำในวันเกิดข้างขึ้นเช่นถ้าราศีเมนเกิดวันอาทิตย์ให้เลือกล้างหน้าหรืออาบน้ำมนต์นั้นเช้าหรือเย็นวันอาทิตย์ข้างขึ้น อานิสงส์ผลบุญและการเสริมสิริมงคลครั้งนี้จะทำให้ราศีมีนเจริญรุ่งเรืองชีวิตสดใสสดชื่นและมั่นคงอย่างที่ใจปรารถนาครับท่าน ท่านผู้ชมครับถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตยังไม่รวยสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้สักทีหรือกำลังมองหาทางออกชีวิตต้องการความมั่นคงผมแนะนำบริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำเพียงอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงได้จริงอันบ่มเพาะจากความรู้ประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า 20 ปีของผมสิ่งที่ท่านจะได้รับจากบริการนี้ 9 ข้อใหญ่ๆด้วยกันครับข้อที่ 1 ท่านจะได้รู้ว่าความสามารถแท้จริงของท่านนั้นคืออะไรนำเรียนว่าหลายท่านไม่รู้ตัวเองเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีความสับสนตรงนี้หมดไปได้แน่นอนถ้าท่านเลือกใช้บริการนี้เพราะโหราศาสตร์จะตอบข้อสงสัยให้กับท่านได้ 2. อาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำแล้วมีความสุขคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าอยากทำทำได้หมดแหละครับแต่งานที่ทำแล้วรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตาดูดวงวางแผนชีวิตอ่านดวงอ่านดาวรู้ได้ทันทีว่าพื้นชะตาท่านทำงานอะไรทำแล้วดีมีความสุขและร่ำรวยข้อที่ 3 คนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายคราวรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพสำหรับตัวท่านเช่นว่าถ้าท่านพูดไม่เก่งต้องฝึกฝนอย่างไรให้พูดเก่งนำเสนอเป็นข้อที่ 4 โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั้นเกิดเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตดังนั้นท่านต้องทำบุญอย่างไรที่จะผ่อนปรนกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรรับผลบุญกุศลและเปิดเส้นทางชีวิตให้ท่านเดินไปอย่างราบรื่นข้อที่ 5 เลขที่บ้านที่อยู่แล้วดีมีความสุขตามชะตาของท่านต้องเป็นเลขที่บ้านเท่าไหร่ข้อที่ 6 ว่าด้วยศาสตร์ของชื่อนามสกุลอักษรสระวรรณยุกต์ที่ส่งเสริมชะตาสำหรับท่านต้องใช้อักษรสระวรรณยุกต์อะไรขึ้นต้นปิดท้ายกับกำลังดวงดาวกำลังตัวเลขเท่าไหร่บริการนี้ก็จะมีคำตอบให้ท่านครับข้อที่ 7 หมายเลขมงคลตามชะตาท่านคือหมายเลขอะไรบ้างข้อที่ 8 สีส่งเสริมชะตาสีสำหรับงานมงคลสีสำหรับติดต่อธุรกิจสีสำหรับกระเป๋าเงินที่เก็บเงินและสีสำหรับเก้าอี้ทำงานโต๊ะทำงานซึ่งต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่สีประจำวันเกิดที่หลายท่านคุ้นเคยคุ้นแต่เป็นสีส่งเสริมชะตาที่จะส่งผลดีกับชีวิตท่านได้มากกว่าข้อที่ 9 นับตั้งแต่วันนี้ชะตาของท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รู้ตรงนี้ทำไมรู้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่านบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้วางแผนชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความมั่นคงยั่งยืนอย่างแท้จริงทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า 20 ปีของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูคนเราต่างก็มีจุดเด่นจุดด้อยดูดวงวางแผนชีวิตจะบอกท่านได้ว่าอะไรคือจุดเด่นและจุดด้อยที่ท่านต้องวางแผนแก้ไข 3 ช่องทางบริการส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ให้บริการดูพูดใช้บริการพูดคุยสดๆกับผมทางโทรศัพท์หรือเข้าพบพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับสนใจใช้บริการสแกน QR Code ตามที่ปรากฏตรงนี้ก็ได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817008644 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีคนที่ดีตลอดไปสวัสดีครับ